ไม่รู้จักจริงๆใช่ไหมเนี่ย
จะไม่รู้จักจะมาคุยกับเธอเรื่องธุรกิจเดิมๆนั่นแหละ
อย่าบอกนะว่าเป็นธุรกิจขายตรงขายตรงอะไรฉันไม่เอาด้วยหรอก
เดี๋ยวตบปากเลย
เอ้า
ไม่เคยฟังเลยอ่ะถ้าเธอไม่ฟังอ่ะเธอจะรู้ได้ยังไงว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงต้องฟังก่อนสิ
นั่นน่ะสิมาเสงฟังพี่เขาหน่อยนะเชื่อพี่เขาสักครั้งหนึ่งถ้าไม่เอาก็จบไป
พี่สัญญาว่า พี่อ่ะจะบอกเธอเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าเธอไม่สนใจ <coughs> พี่ก็จะไม่พูดเรื่องนี้อีกต่อไป
พอกันเลยทั้งพี่ทั้งน้อง
ฉันจะบอกว่าฉันฟังก็ได้ ฟังก็ได้
มุกเดิมๆเธอจะฟังปะล่ะ
โอ้ต้องงอด้วยเหรอ
ง้อดิ
อ่ะงอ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 
ไม่เล่าเอง
โว้ย
เฮ้ยอะไรอีกอะงั้นเดี๋ยวตั้งใจนี่แล้วมีสิทธิ์อะไรมาโอ้ยเนี่ยไม่ใช่เรื่องของไอ้นี่พี่น้องเขาคุยกันอยู่
ผมเป็นคนชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านแต่ว่าไม่มีพิษไม่มีภัย
เออฉันไม่พูดเองเพราะว่าคำพูดของฉันน่ะอาจจะไม่มีประโยชน์ในศาลก็ได้
มันรุนแรง
ฉันไม่น่าเชื่อถือไง ฉันก็เลยนำบุคคลท่านหนึ่งมาเรียกเขาออกมาจากทางช้างเผือกเลยเพราะว่าเขาเนี่ยประสบความสำเร็จในอาชีพนี้แล้วเขาคือคุณชอน
ชื่อแบบว่ามาจากทางช้างเผือกเลยอะ
ชื่ออะไรนะเจ๊
คุณชอนอยากเจอยัง
อยากครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณชอนหน่อยค่ะ
โอ้โห
อ๋ออยู่นี่
สวัสดีครับ
ผมชื่อชอนครับทำธุรกิจหมอเส็งมาแล้ว 5 ปีนะครับรับรายได้กับธุรกิจหมอเส็งไปแล้ว 5 ล้านบาทครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะแต่ว่าธุรกิจหมอเส็งคืออะไรเหรอคะ
ครับ คุณหมอเส็งเนี่ยนอกจากทำสมุนไพรดีๆแล้วนะครับคุณหมอเส็งยังมีธุรกิจดีๆให้คุณน้องได้ทำด้วยมาร่วมกับพวกเราไหมครับ นะฮะ คือธุรกิจของคุณหมอเส็งเนี่ยเริ่มต้นง่ายๆครับดูตัวอย่างอย่างผมเนี่ยแต่ก่อนผมก็ทำงานโรงงานมาแต่ปัจจุบันเนี่ย ผมเริ่มร่วมมือกับคุณหมอเส็งใช้ระยะเวลาเพียงสั้นๆนะครับก็ประสบผลสำเร็จกับชีวิตมีรถมีบ้านสนใจไหมครับอย่างนี้
โอ้แล้วถ้าสนใจทำไงอะคะจะทำธุรกิจอะ
นะครับ ง่ายมากครับ ธุรกิจของคุณหมอเส็งเริ่มต้นการลงทุนเพียง500 บาทเท่านั้นเอง
อืม
แต่ผมดูแล้วนะครับคุณน้องเนี่ยทั้งรูปร่างหน้าตาสวยขนาดนี้นะครับ ผมว่าเหมาะสมน่าจะเป็นเจ้าของร้านเจ้าของธุรกิ้จมากกว่าใช่ครับใช่
โอ ยแล้วถ้าเจ้าของร้านก็เสียแค่500เหรอคะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่สำหรับการจะเปิดร้านเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับก็ ใช้เงินประมาณ 300,000 บาท
โอ้
300,000 นะครับ ยึดเป็นอาชีพได้เลยครับ
อืม
เป็นไงเป็นไง
อืมอืม
เอาอย่างนี้แล้วกันถ้าเธอสนใจนะพี่เนี่ยจะให้เธอเป็น
อืม
downline แต่พี่จะเสียสละพลีร่างให้เธอพี่จะกลายตัวเองไปเป็น upline ทันที
แอปเปิลก็รู้จักแอปเปิลก็รู้จัก
Up and down up and down
เอางี้ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่า upline downline นี่เป็นยังไง หรืออีกอย่างที่เขาเรียกว่าแม่ทีมกับลูกทีม ง่ายๆแค่นี้เองครับ
ความจริงก็เป็นอะไรที่น่าสนใจจังเลยนะคะ
ครับ
มาเส็งขอคิดดูก่อนละกันค่ะ ไม่แหละเขาต้องใช้สมอง
คุณน้องอย่าคิดนานนะครับ ข้างหลังเนี่ยมีคนที่เขาอยากจะเปิดอยู่นะครับ
พี่มีให้กู้สัก300,000ไหมคะ
เอาละสิครับ มีธุรกิจดีๆ มานำเสนอแบบนี้มะเสงของเราจะตัดสินใจอย่างไร ติดตามได้สัปดาห์หน้าครับ
สวัสดีครับ ผมหมอเส็งนะครับ วันนี้ ผมอยากจะมาทำความเข้าใจกับท่าน เกี่ยวกับเรื่องสรรพคุณของว่านชักมดลูก ว่านชักมดลูกเนี่ยมันแปลกธรรมชาติมันสร้างไว้ ให้หัวว่านชักมดลูกเนี่ยมันคล้ายกับมดลูกของผู้หญิง เมื่อธรรมชาติสร้างไว้อย่างเนี้ยพอเราเห็นหัวว่านชักมดลูกเรารู้เลยว่าไอยาเนี่ยมันรักษามดลูกผู้หญิง เพราะฉะนั้นว่านชักมดลูกเนี่ยคนโบราณเนี่ยถือได้ว่าเป็นราชินีของยาสมุนไพรนะครับ เป็นว่านที่ให้ทั้งความสวยความมีเสน่ห์ ไม่ว่าใบหน้าจะเหี่ยวย่น มีกระมีฝ้าเนี่ยจะจางลง รูขุมขนที่ไม่กระชับเนี่ยจะกระชับขึ้น ใบหน้าที่แห้งทาแป้งไม่ติดเนี่ยก็จะทาแป้งติด และถ้าไล่ลงมากันนั้นนะฮะมันว่านชักมดลูกจะช่วยให้อกเต่งตึง ใครที่มีลูกแล้วเนี่ยบางทีหน้าอกเนี่ยมันหย่อนคล้อยมากเนี่ยพอกินว่านมันช่วยหน้าอกเต่งตึง และยิ่งกว่านั้นมันจะช่วยกระชับช่องคลอดกระชับต้นขา นี่คือว่านชักมดลูก และยิ่งกว่านั้นมันจะให้เสน่ห์ของผู้หญิงก็คือว่าผู้หญิงเนี่ยส่วนมากวัยสัก 37 38 หรือ 40 กว่าๆถึง 50 กว่าเนี่ยอารมณ์ทางเพศจะตายด้านไปหมดความรู้สึกไป แต่ถ้าท่านกินว่านชักมดลูกเนี่ยอารมณ์ทางเพศที่หมดไปไม่ว่าจะ 5 ปี 10 ปีเนี่ยนะจะกลับมาภายใน 3 วัน 5 วันนะครับ เพราะฉะนั้นคนโบราณจึงถือว่า ว่านชักมดลูกเนี่ยเหมาะสำหรับผู้หญิง เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม หมอเสง